นะครับนะสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับยิน
นะอาจารย์ฮะนะโอ้โหนะ พระเยอะเลยนะอาจารย์นะ
ครับอาจารย์ชอบเจริญกรรมฐาน
โอ้เหรอฮะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วยิ่งตอนหลังๆนี่ก็เข้าเจริญกรรมฐาน
อ๋อ อ๋อฮะ
ตั้งแต่ปฐมฌานตติยฌาน
อืม อ๋อ
ทุติยฌานไล่ไปเรื่อย
โอ้ โอ
คือเจ้ริญกรรมฐานเนี่ยคนฟังดูแล้วเนี่ยมันน่ากลัวแต่จริงๆถ้าพูดกันง่ายๆแบบคนฟังเข้าใจง่ายๆก็คือดูลมหายใจเข้าออกนั่นเอง
อ๋อ อ๋อนะฮะ
การดูลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย
อืม
ได้บุญมากยิ่งกว่าไปปล่อยนกปล่อยปลาตักบาตรจนขันทะลุ
อืม อ๋อ
ทำบุญโบสถ์วิหาร
อืมฮึ
ก็คือการเจริญ ดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็แผ่กุศลแรงที่สุดเลย
อืม ครับ ครับอืม
แล้วก็จะอธิษฐานอะไรเนี่ย
อืม
สำเร็จหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการทุกอย่างสำเร็จหมดเลย
อืม อ๋อ โอ
ตัวนี้คนไม่ค่อยรู้เคล็ดลับ
้ ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปหาเกจิอาจารย์องค์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เราสังเกตบ้างไหมว่าท่านเอาบุญมาจากไหน
อ่าฮะ
พลังจิตท่านมาจากไหนก็ตรงนี้เลยในกลางหน้าอกเรา
ครับ
ลมหายใจ
อืม ลมหายใจ
ทางเดินของพระพุทธเจ้า
ครับ
ทางเดินของพระโพธิสัตว์ทางเดินของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ครับ ครับ
แม้กระทั่งพระอภิญญาครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาท่านก็ต้องเดินบนกลางหน้าอกนี่แหละคือการดูลม
อืม อ๋อ อ๋ออ่าฮะ
อาปานุสติ เรียกเจริญกรรมฐาน
อ๋อ อ๋อ
พูดกันง่ายๆว่าดูลมหายใจเข้าออกแล้วแผ่กุศล
โอ้นะฮะถ้าใครรู้จักอาจารย์หนูเนี่ยก็จะรู้ว่าอาจารย์หนูนี่เด่นทางด้านการสักยันต์แต่ไม่นึกว่าอาจารย์หนูจะนะลงลึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับนะฮะ
ครับ เพราะว่า
อืม
ต้องลงลึกให้ได้
ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนอาจารย์เคยสักยันต์หนุมานตัวเก้าจนทางการนี่ปิดสำนักเลย
อืม อืม อ๋อฮะ
เพราะลูกศิษย์เนี่ยสักไปแล้วไปยิงฟันแทงกันกลางตลาดเลยตำรวจก็มีลงข่าวหนังสือพิมพ์ลงข่าวดังมาก
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ
สมัยก่อนไม่มี Facebook
อ่าฮะ
ท่านถึงทางการมาบอกให้หยุดสักหนุมานตัวเก้าเพราะสักเสร็จอาจารย์เชือด
โอ้ อ๋อ
แล้วลูกศิษย์ก็ไปยิงกลางตลาดเลย
อ๋อ
ปรากฏว่าประสบการณ์มากมายจนตำรวจมาสักเป็นลูกศิษย์มอบตัวเป็นศิษย์กันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
โดนปิดมา3 ครั้ง
อ๋อ
ทีนี้ช่วงนั้นอาจารย์เลยคิดในใจว่าทำไมกูสักให้คนเนี่ยคงกระพันทำไมอย่างเดียว
อืม
ทำไมไม่สักให้คนมันรวยล่ะ
อืม
สายคนไปติดคุกติดตารางสักให้ไปมีลมมีฤทธิ์เนี่ยไม่ดีเลยเป็นนักเลงหัวไม้ไม่เอาดีกว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
อาจารย์ก็เลยมาหักเข็มทิ้งเลยเลิกสักอยู่ไป3 เดือน
อ๋อ
มาศึกษาเรื่องสมาธิแล้วก็มาศึกษาว่าจะทำยังไงถึงหนุนดวงคนได้
อ๋อ
และอาจารย์ก็ช่วงนั้นแองเจลิน่าโจลี่มาพอดี
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเขา อะไรก็ได้ขอให้ดวงเขาดี
อืม ครับ
เพื่อไปหนุนดวงครอบครัวเขา
ครับ
แล้วก็รู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกแล้ว
อืม
เป็นเมืองที่แบบหนังเหนียว
อืม
เป็นสถานที่สักการะบูชาอันดับหนึ่งของภาค
ครับ
ทวีปเอเชีย
ครับ
อาจารย์คิดในใจว่าเอ๊ะไม่มีอะไร ดีเท่าวันเดือนปีเกิดพระพุทธเจ้าละ
ครับ
แปดทิศก็ไม่เอา
อืม
อะไรก็ไม่เอาเก้ายอดก็ไม่เอาเขาบอกว่าเอาให้สูงที่สุดก็แล้วกัน
ครับ ครับ อืม
อาจารย์ก็คิดว่าไม่มีอะไรมาสูงเท่า ดวงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว
ครับ
ก็คือวันเดือนปีเกิดของคนดี
อะฮะ
ถ้าเราเอาวันเดือนปีเกิดของคนดีมาติดตัว
ครับ
อันนี้แทบไม่ต้องเสกนะมาติดตัวเวลาเราคนที่ติดตัวแล้วเราไปอยู่ตรงไอ้กูดังเผาศพวิญญาณร้ายก็ดี
อะฮะ อืม
สิ่งที่ไม่ดีก็จริง
ครับ
ก็ดีเงี้ย
อืม
พวกนี้จะหนีหมดเฮ้ยหนีเถอะคนดีเขาอยู่ข้างหลังเขาแล้ว
อืม ครับ
ก็คือเอาความดีของคนดีมาติดตัวเรา
อืม
แล้ววันเดือนปีเกิดพระเจ้าเนี่ยอาจารย์คิดที่อาจารย์ ศึกษามาเนี่ย เอาเคสตอนที่ท่านกำลังมีมาร
ครับ
พระแม่ธรณีขึ้นมาช่วยแล้วมารร้าย ต่างก็พ่ายแพ้ไปหมด แม้กระทั่ง
อืม
นายธนูจะยิงท่านธนูก็ย้อนกลับ
ครับ อืม
ท่านไปอยู่ตรงไหนเหยียบตรงไหนตรงนั้นเป็นมงคลทั้งที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นมันเสีย
ครับ อ๋อ
แล้วเอาเคสตอนที่ท่านเนี่ยไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์
ครับ
แล้วท่านปรารภกับพวงเทพต่างๆว่าอยากจะลงมาโลกมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
พระพลจุอินทร์พระพรหมก็ เนรมิตบันไดแก้วบันไดทองแล้วท่านก็ปางเปิดโลกลงมาเปิดความสว่างไสวอาจารย์เอาเคสตรงนี้นี่แหละที่ว่าเป็นมงคล
อืม ครับ
ท่านหลุดเลยวัฏสงสารไปแล้ว
อืม
มาแปลเป็น5แถวเลย
ห้าแถวเลย
แถวแรกแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ต้องไปแก้อะไรแก้วิญญาณร้ายบ้านเราค่อมตอค่อมกระดูก
อืม ครับ อืม อืม
เพราะสมัยก่อนรบกันไงหรือใกล้วัดใกล้วาเผาศพเผาสาง
อะฮะ อืม
ทางสามแพร่งวิญญาณร้ายตายก่อนกำหนดเนี่ย
ครับ
กันได้
อืม
แถวที่2ในการดงตกประตูเข้าเสาแทรก
อืม
แถวที่3กันคุณการกระทำกันคนเล่นเจ้าปล่อยของแถวที่4โชคลาภเป็นความสำเร็จ
ครับ อืม
แถวที่5เมตตามหาเสน่ห์
อ๋อ
ครอบเลยแล้วครบเลย
ครอบเลยอืม
สักไปแล้ว
ครับ
กินเจสัก3วันให้ร่างกายสะอาดแล้วเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม ครับ
แล้วถ้ามีเวลา
อืม
เช้าหรือเย็น
ครับ
จะนั่งตรงไหนจะยืนก็ได้
อืม
ให้ภาวนาดูลม เพื่อเจริญกรรมฐานแต่พูดง่ายๆคนเข้าใจง่ายๆทั้งต่างชาติและคนไทยให้ดูลมเข้าออก
อืม ครับ อืม
คำพระก็บอกว่าเจริญอาปานุสติ
อ๋อ
ตัวนี้แรงมาก
อ๋อ
แรงจริงอธิษฐานอะไรก็สำเร็จหมดเหมือนเราทำประกันเขาแถมเลยแถมประกันแถมปาฏิหาริย์แถมความสำเร็จแถมป้องกัน
ครับ อืม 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 อืม
แถมคือตัวนี้เลย
อืม อ๋อ
สำเร็จหมดจิตหยุดคือสำเร็จเหมือนสายธรรมกาย
ครับ
หยุดคือสำเร็จและสามารถทวทนะได้และอะไรมาทำร้ายนิวเคลียร์ทำร้ายอันตรายไม่ได้เลย
อืม อืมครับ
มันสำเร็จด้วยตัวเองอธิษฐานด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
ตัวนี้ดีมากแล้วก็
อืม อืม
คุณจะไปทำธุรกิจก็ดีที่ตรงที่เรานั่งตอนนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่เราอยู่อาศัยจะเป็นที่เลย
โอ
มีพ้ลังมีศักดิ์สิทธิ์มีพลังค่า
ครับ
เหมือนวัดวันเหมือนเกจิอาจารย์ตรงนี้สมัยศักดิ์สิทธิ์ขลังมาก
อืม ครับ
ท่านเจริญ
อืมครับ
เจริญไปจนถึงเลยฌานสี่มีองค์แปด
อา
อริยสัจสี่ไปแล้ว
ครับอ๋อครับ
มันเลยตรงนี้ไปอาจารย์เลย
อืม
บวกหารคูณลบแล้วอ๋อจิตตัวเดียวนี่เองที่เราวิ่งมาใส่ร่างอยู่
อืม อะฮะ
ก็คือขันธ์สี่
ครับ
ขันธ์ห้ารูปนามธรรม
อืม
ตัวบาปตัวกรรมตัวเคราะห์หามทำร้ายอยู่ตัวนี้ อย่าลืมนะ
อืม ครับ
คนเราเนี่ย
อืม
มันเลือกเกิดได้ใครบอกเลือกเกิดไม่ได้ไม่จริง
ครับ เลือกเกิดได้
มนุษย์มันได้
อืม
มนุษย์คนเราสูงกว่าเทพเทวดา
ครับ
เทพเทวดา
อืม
ก็มีขันธ์ห้าแต่เขา
ครับ
กินทิพย์อยู่ทิพย์นอนทิพย์
ครับ
แต่ไม่มีพรหมจรรย์
อ๋อครับ
เขาอยากเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
แต่มนุษย์เรานี่เกิดยาก
อืม
มนุษย์เนี่ยที่มีเทพพรหมจรรย์เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมที่เทพเทวดาอยากมาเกิดเนี่ยเพราะมีพรหมจรรย์สามารถเจริญ
ครับ อ่า ครับ อืม
กรรมฐาน
ครับ
ทำตัวให้เป็นพรหมจรรย์สามารถ
อืม
หลุดพ้น ไปนิพพานก็ได้ไปไหนก็ได้อะไรก็ได้
อืม ครับ
สามารถเลือกเกิดได้ไง
อื
ให้จิตเพราะจิตเรามาอาศัยร่างเราอยู่เนี่ย
มฮะ ครับ
ร่างเรามีเรียกรูปขันธ์นามสี่
อืม
จิตเราวิ่งเข้ามาแต่ถ้าจิตเราไม่วิ่งไม่คิดเรื่องอื่นเรื่องอะไรครับอยู่กลางหน้าอกเราล่ะกูไม่คิดล่ะ
อืม ครับ
แผ่กุศลเข้าไปเจ้ากรรมแผ่กุศลกูไม่เอาเนี่ยกูเป็นกรรม
อืม ครับ
กรรมเกิดไหมไม่เกิดจิตว่าง
ไม่เกิด อืม
ไปไหนนิพพานไหม
อืม
นิพพาน แต่อย่าลืมนะคนเราอ่ะ
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันเราต้องเอาปัจจุบันมาคุยกัน
ครับ
ข้าวยากหมากแพงตื่นเช้าต้องทำงาน
อืม ครับ
ข้าวต้องซื้อค่าไฟต้องใช้เงิน
อืม อืม
แล้วระหว่างมาทำงานทำการก็มีพวกอันธพาลอะไรต่ออะไรแล้วกรรมเก่าเราก็ตามมา
ครับ
คนเราจึงหาเครื่องราง
อืม
เครื่องรางของขลัง
ครับ
ทำยังไงให้ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ทำยังไงให้คงกระพันทำยังไงให้รวย
อืม อืม
แต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงกลางหน้าอกเรานี่เอง
อ๋อ
เคล็ดลับจริงๆ
ครับ
ถึงเราจะแขวนพระเนี่ย
อืม
อย่างกุมารเนี่ยไม่จำเป็นต้องไหว้ก็ได้
ครับ
ไม่จำเป็นเอาน้ำแดงให้ก็ได้
อืม
ให้กินบุญเลย
อืม
เพราะอยู่เกจิท่านเสกมาท่านบอกที่วัดหลวงพ่อให้กินบุญ
อืม
คือการแผ่กุศลบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม
ในการสำเร็จแล้วในการภาวนาเจริญกรรมฐานเนี่ย ขอแผ่บุญกุศลไปยังกุมารทอง
อืม
พ่อแม่ที่ตายไปแล้วครูบาอาจารย์พุทธเจ้าเทพเทวดาต่างๆทีนี้เจ้าที่เจ้าทางอะไรมาลุมล้อมมาคอยปกป้องรักษาเราเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
เขา อันนี้คือเกจิองค์ไหนก็ต้องรู้
ครับ
อภิญญาสายป่าสายกรรมฐานต้องรู้
อืม
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คุณไปปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ
ให้หมดเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
ไปทำบุญตักบาตร จนขันทะลุ
อืม
สร้างโบสถ์เป็นร้อยร้อยโบสถ์หมดเงินไปกี่พันล้าน
อืม อืม
ได้บุญไปแค่50 ตังค์เองสลึงหนึ่ง
อืม
ทิ้งแบงค์พันไปทำอะไร
ครับ
แบงค์พันในที่นี้ทำง่ายๆเลย
อืม
อาจารย์ตกใจเลยอะอะไรล่ะ
ครับ อืม
ใน ท่านบอกไว้เลยพระพุทธเจ้าท่านบอกตัวท่านเองท่านก็เคยเป็นอย่างนี้อยู่ทำมาอยู่ตอนสมัยเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
อะไรรู้ไหม
อืม
ดูลมหายใจ
อ๋อ
เจริญกรรมฐานการดูลมหายใจเข้าออก5 นาที10 นาที
ครับ
ถ้าคนแบบเอาแค่5 นาที10 นาทีพอ
อืม
ไม่ให้จิตเราวิ่งไปคิดเรื่องนู้นดิ้นไปเรื่องนี้คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ได้ทั้งสุขภาพก็ดีหูตาก็ดี
อืม ครับ ครับ
ร่างกายก็ดี
ครับ
บุญมันมาอีกแล้วได้แถมมาเป็นพระเกศหลายๆอย่างคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงที่เราอยู่ศักดิ์สิทธิ์มีพลังพระพุทธานุภาพ
อืม อืม
อธิษฐานอะไรก็สำเร็จหมด
ครับ
นี่ไงเขาเรียกการ
อืม
ดูลมหายใจ
ดูลมหายใจ
เจริญกรรมฐานวันละ 5 นาทีพอไม่จำเป็นจะต้องต้องนั่งครับไม่ต้องยืนก็ทำได้
อืม อ่า5 นาที
5 นาทีนอนก็ทำได้
อ่า
5 นาที 10 นาทีเองง่ายๆแล้วร่างกายจะดีมีความสุขอธิษฐานอะไรสำเร็จหมด
อืม
เรียกว่าฤทธิ์ทางใจ
อ่า
คนเราเนี่ยมันมีจิตใต้สำนึก
ครับ
ที่คุยกันเนี่ยมีแค่ 3% เองนะแต่อีก
อ่าฮะ
97% เนี่ยมันจะไม่ได้ขุดขึ้นมา
อืม
จิตใต้สำนึกก็คือฤทธิ์ทางใจ
ครับ
ฤทธิ์ทางใจในที่นี้ก็คือถ้าเราฝึ
อืม
กกรรมฐานก็คือฝึกจิตฝึกใจเราเนี่ย
ครับ
ก็สามารถจะเล่นไปทางธาตุอากาศได้
ครับ อืม
ดินน้ำลมไฟธาตุอากาศ
อืม
เตโชกสิณเตโชกสิณก็คือนิมิตนึก
ครับ อืม
คิดหลับตาให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราฝึกทุกวันเราสามารถเล่นได้หมดเลย
ครับ อืม อืม
เล่นได้หมดมิฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะเล่นแร่แปรธาตุอะไรก็แต่จะปลุกเสกอยู่ที่ฤทธิ์ทางใจทั้งนั้นเลยมันทำได้และมีจริง
ครับ
แล้วการปลุกเสกมันมีสองแบบ
อืม
ปลุกเสกโดยเชิญเทพเทวดาลงมาช่วยปลุกเสกรายล้อม
ครับ
แบบหลวงพ่อปานวัดบางโพ
อืม
ปลุกเสก ทรงนกทรงหนุมานอย่างนี้นะ
อืม
ในการเชิญเทพเทวดาปลุกเสกแต่ปลุกเสกอีกแบบหนึ่งคือฝังจิตฝังใจอธิษฐานจิต
ครับ อืม
อย่างเช่นหลวงพ่อกวยวัดโพธิ์ศรีตาราง
ครับ
ท่านฝังใจลงไปเลย
อืม
มิฉะนั้นคนที่เจอปาฏิหาริย์ปั๊บพอจะมีเหตุมีลาปุ๊บเนี่ยเหมือนท่านนั่งอยู่เอ้า
อืม อืม
เตือนจิตท่านแล้วท่านที่ไปตรงนั้นเลยถอดจิตไปเลย
ครับ อืม
ถอดจิตก็คือเลยรูปเลยขันธ์สี่ไปแล้วก็คือปฐมฌานตติยฌานที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด
ครับ
อริยสัจสี่ท่านเลยท่านสามารถ
อืม อืม
จิตออกไปอีกร่างได้เลย
อืม
แล้วก็ไปช่วยลูกศิษย์นี่คือฝังจิตฝังใจเหมือนท่านถอดไปฝังรูปวัตถุมงคลทุกอย่าง
ครับ อืม
นี่การปลุกเสกโดยอธิษฐานจิตฝังจิตฝังใจ
อืม
กับการปลุกเสกแบบมวยหมู่พุทธาภิเษกก็มีอีกแบบหนึ่ง
อืม
การปลุกเสกพิธีพุทธาภิเษกเนี่ย
ครับ
ห้ามต่ำ2 ชั่วโมง
อืม
อาจารย์เคยคุยกับหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อ
ครับ
หลวงพ่อคงวัดเขากิ้งหลวงปู่ยงวัดโพสีที่อาจารย์เอ่ยมาเนี่ย
อืม ครับ อ่า
โอ้โหหนังเหนียวหมด
อืม
หลวงพ่อแย้ม
อืม
หลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนก็มาบ้านอาจารย์บ่อยเขาซีกับหลวงน้าอาจารย์หลวงพ่อเก๋วัดน้ำจังหวัดบุรี
วัดอ่า อ่าฮะ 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 โอ้
แล้วก็หลวงพ่อโหง
โอ้โอ้
หลวงพ่อจันทร์เนียนครับเสือสี่คือคุยกันหมดแล้วแม้กระทั่งหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ยท่านก็มาหลวงพ่อวัดแก้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
พวกองค์บอกหมดเลยอาจารย์อาจารย์หนู อย่าลืมนะ ห้ามต่ำ2 ชั่วโมง
โอ้
ใช่
อ๋อ
การชั่วโมงแรกเนี่ยเชิญเทวดาบอกกับอาจารย์ก่อนกว่าจะส่งศีลกว่าจะเข้ายานได้
อืม ครับ ครับ
กว่าจะเข้าทีละจุดทีละจุดเข้ายานพอจิตยานปุ๊บก็
อืม
อธิษฐานจิตด้วยพลังจิตพุ่งเข้าไปเหมือนเปลวไฟเหมือนหนังจีน
อืม
เหมือนหนังจีนพุ่งเข้าไป
อืม
ก็คือใช้อากาศธาตุ
อืม
ใช้อากาศธาตุในที่นี้ ก็คืออย่างเช่น ใครที่ใช้วัตถุมงคลตัวเนี้ยด้านโชคลาภแคล้วคลาดที่ดวงดีใช่ไหม
ครับ
คนที่เอาไปใช้ปุ๊บเนี่ยดวงไม่ดีเหมือนท่อน้ำ
อืม
มันจะมีขยะ
ครับ
พระแล้วไปอยู่ในตัวปุ๊บเนี่ย จิตเขาฝังไว้แล้วว่าใครที่ดวงไม่ดีให้ทะลวงด้วยก็คือใช้อากาศธาตุธาตุอากาศทะลวงครอบกรรมต่างๆออก
อืมครับ
นี่แหละเรียกว่าพลังจิตอำนาจจิตหรือวิปัสสนากรรมฐานตัวนี้
อืม อืม
ถ้าศึกษาจริงๆจะรู้หมด
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้กันอาจารย์ดูแล้วน่าจะกลางๆเยอะ
ครับ กลางๆเยอะ
ครับ
<laughs> นะอาจารย์มีวัตถุมงคลที่อาจารย์ดำริในการจัดสร้าง
กลางๆเยอะ ครับ
เป็นเหรียญหนุมานทำไมต้องหนุมานอาจารย์
หนุมานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อาจารย์บอกลูกศิษย์แล้วบอกว่าจะสร้างจะดีเหรอหนุมานมันมีฤทธิ์
อืม
แล้วมันเป็น ตัวพระการด้วยนะจะบอกให้ตัวมนต์พระการด้วย
อืมอืมอืม ครับ
ใช่ตัวนี้มันมีฤทธิ์นี่ลูกศิษย์ขอร้อง
อืม อืม
เพราะว่าอาจารย์เคยสักโด่งดังมาแล้วเมื่อ30 ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
โด่งดังมาก
อ่า
ทีนี้ที่ว่าไม่โกนไม่กินเลือดเลย
อ่าฮะ
แล้วแต่ละคนรวยกันหมดนะ
อ๋อ
แล้วคนที่สักกันไปกันนักการเมืองก็มี
อืม
ทำข้าราชการก็มีเป็นตำรวจเป็นนายพลจนสูงติดจนถึงฟ้าก็มี
อืม อันนี้อาจารย์สักก่อนยันห้าแถวนะ
ก่อน
อืม
แล้วดังมาก่อนแล้วก็ทางการบอกขอให้หยุดสักด้วย
อ๋อดังมาก่อน อ่าฮะ
อาจารย์ก็หยุดแต่ให้ลูกศิษย์สักลูกชายสักอา <laughs> จารย์ไม่สักอาจารย์เป่าเฉย
อ๋อนะ อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็เป็น ก็จะเป็นครั้งแรกสิงั้น
ใช่ครับครั้งแรก
ที่เป็นเหรียญแบบนี้
ถูกต้องครั้งแรกเลย
อ๋อนะที่อาจารย์อนุญาตให้จัดสร้างขึ้นเนี่ย
ครั้งแรก ใช่ฮะแต่ก็ต้องบอกว่าทำให้ถูกต้องนะ
นะ อืม
แม้กระทั่งมวลสารต่างๆต้องทำให้ถูกต้องพิธีกรรมก็ต้องทำให้ถูกต้องไม่งั้นอาจารย์ไม่ให้ชื่ออาจารย์มันอยู่ในนี้โดยเด็ดขาด
ทำให้ถูก อ๋อนะฮะ
มันจะเสียต้นตำรับหมด
อ๋อด้านหน้าเนี่ยอาจารย์เน้นอะไรไว้บ้างฮะด้านหน้าเนี่ย
เน้นโชคลาภเลยอันนี้เป็นพระนารายณ์หนุมานเนี่ยจุติลงมาเป็นหนุมานเป็นลูกพระพาย
อ่าฮะ ครับ
แล้วสิงห์เป็นราชสิงโหเป็นตัวครู
อืม ตัวครู
แล้วต้องเป็นพระพุทธเจ้าเคยระลึกชาติมาเกิดด้วยไม่ใช่เอาสิงห์ธรรมดา
อืม
แล้วล้อมลายล้อมเหรียญด้วยแก่นเพชรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงกว่ามงกุฎพระพุทธเจ้าอีกเรียกแก่นเพชร
อืม ครับ โอ้
แก่นเพชรเนี่ยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ท่านเสกของอยู่
ครับ
ก็คือตัวนี้ไงแก่นเพชร
อืม
นะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะอังมะกะนะอะนะนะอะนกนะอกะกะนะกะอังกะนะอกะนะมันจะมียาวอีกหน่อยเขาเรียกแก่นเพชร
โอ้ โอ้เนี่ยนะที่ล้อมรอบเนี่ยนะอ๋อ
ใช่แก่นเพชรที่สูงสุดแล้ว
เออ
สุดยอดแห่งหนุมาน
อ๋อ
ต้องมีคาถาตัวนี้ใส่ลงไป
อ่า อ๋อเนี่ยฮะรอบเนี่ยแล้ว
ใช่ แล้วจะปิดท้ายด้วยคางคก หัวใจคางคกเข้าไปคางคกเนี่ยสังเกตดูได้ให้เหยียบไปขนาดไหนมันก็ไม่ฉีกหนังก็ไม่ขาด
เออ
มันต้องมีใส่ลงไป
อ๋อ
มันต้องมีทั้งบูทั้งบุญ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องให้ครบ
นะฮะ อืมแล้วอาวุธเนี่ยถืออะไรไว้บ้างอาจารย์
อาวุธพวกนี้ต้องลงด้วยอาวุธดวงตาพญายม
อืม อืม
จากดารายก็เหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมเหมือนกันอาวุธทั้งห้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใส่ให้ครบ
อืม
แล้วก็ต้องลงที่สำคัญเนี่ยต้องปลุก
อืม
ประการ32ของหนุมานให้ได้
อ๋อ
ไม่ใช่เกสาโลมานขาเอารูปนามคนไม่ใส่
อืม อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเอารูปนามของ มนต์พระการใส่ลงไปใช่ตัวพระการหนุมานเจ้าพระการเนี่ย
มนต์พระการใส่ลงไป อืมอืม
ตัวเนี้ยมันถึงจะมีฤทธิ์
อืมแล้วธงฮะอาจารย์
เหมือนการที่ธงชัยไงก็ธงใช่
อ่า อาจารย์ใส่ยันอะไรไว้บ้างฮะ
โอ้โหธงไม่ต้องห่วงเลยเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกทองอาจารย์ไม่ให้มันลบมันหลบเพราะบ้านเมืองเราไม่ให้ลบ
<laughs> เน้นเรื่องโชคลาภ
ถูกต้อง
อืมนะแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ออกรบใช่ไหมฮะ
ธง ใช่
อ๋อเพราะธงนี่เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ
ใช่ สมัยที่อาจารย์สักคือจะเป็นยันสี่เหลี่ยมก็คือ เหนียวอย่างเดียว
เหนียวอย่างเดียว
พัดแทงไงก็ไม่เข้า
อ๋อฮะ
เอาผ้าห่อผ้าถุงผ้าจำเดือนมาก็ไม่เข้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ได้
ต้องลงยันตัวเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกคนอย่างเดียว
เรียก โอ
เรียก้เข้าร้าน
นี่ เรียกเข้าร้านอันนี้ก็เป็นเรียกเกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่ ใช่ ปักตรงไหนก็เรียกเข้ามาไปได้กลับได้
อ๋อ อ๋อฮะไปได้ แบบเนี่ยนอกจากด้านหน้าเนี่ยอาจารย์
ครับ
ด้านหลังเนี่ยสำคัญ นะเป็นอักขระยันต์นะอาจารย์ อักขระยันต์นี้ยังไงอาจารย์
อักขระยันตัวนี้ก็เป็นอักขระยันเป็นเกี่ยวกับพวกคาถาป้องกัน
อือฮึ
พวกเพชรหลีกเพชรกลับ
โอ้
หลีกได้
อ่าฮะ
ภัยพิบัติไม่มาการไปดับไฟนรกต่างๆพวกไฟนรกพวกวิบากกรรมกรรมเคราะห์กรรมต่างๆดับได้
ครับ อืม ครับ อ่า นะโอ
ตัวนี้ดีมาก
้ ตัวนี้ดีมากนะฮะอาจารย์ได้ตรวจแบบอะไรด้วยตัวอาจารย์เองไหม
ครับ ไม่ได้ตรวจแต่เขียนเองเลย
โอ้โห อาจารย์ไม่ได้ตรวจนะ
บังคับเลยคน
บังคับเลยคือ
ที่สร้างนี่เขาบังคับอาจารย์เลย
เหรอฮะ
เหมือนบังคับคนอาจารย์อดหลับอดนอนไม่เป็นไรอายุเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เขียนแผ่นจานชนวนอะไรให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็มีห่วงเหรียญของหลวงพ่อกวยวัดโพธิตารามปี21ด้วยเหรียญ
โอ้ โอ้ อ่า
แล้วมีมวลสารของผู้ที่วัดหารไล่ด้วย
โอ้
แล้วเกจิเก่าๆอะไรเก่าๆจะก็รวมแล้วแผ่นที่สำคัญแผ่นที่อาจารย์เขียนยันหลอมรวมเต็มไปหมด
โอ
แต่มันไม่ได้สาภาระมันไม่ใช่เป็นมวลสารอย่าไปเน้นมวลสาร
้ อ่าฮะ
เน้นพุทธคุณการสร้างการปลุกเสก
โอ้นะฮะเน้นตรงนั้น
ใช่
นะรูปแบบเนี่ยเน้นด้วยไหมอาจารย์
รูปแบบนี้เป็นรูปแบบของอาจารย์โดยตรงเลย
ของอาจารย์โดยตรงเลย
โดยตรงเลยเชียวต้นตำรับเลย
อ๋อ อันนี้ไม่ได้เอาจาก
ไม่มีการก๊อปจากไหนมา
อืมนะ
อาจารย์บอกว่าอย่าไปก๊อปเขาเลย
อ่าฮะฮะ
แล้วยันของอาจารย์อย่างเช่นเสือแล้วหลังเนี่ย
อืม
ใครมาก๊อปของอาจารย์เนี่ยแต่ก็ไม่ว่าอะไรแต่อาจารย์ต้นตำรับ
อ๋อ
ต้น
นะฮะ